โอเคก็สวัสดีนะครับผมนะวันนี้จะมาเล่นเกม Santa Stack นะครับผมนะค่าย Relax Gaming นะครับ ไป ไม่เคยเล่นอีกแล้วแต่เห็นเป็นภาพ8บิต ผมค่อนข้างชอบไอเกมมันเป็นภาพ8บิตนะและไอเกมที่แล้วที่ผมไปเล่นมานะก็คือไอเกม ไอลิง3ตัวที่เป็น8บิตแล้วผมโดนนะโอ้โหเกมแม่งแตกยากจัดเกม แม่งเกมหมาของแท้นะไอ้นั่น เดี๋ยวไปหาเล่นนะครับ โอเคซื้อ100 เท่าครับ เดี๋ยวซื้อไม้ละ1,200ครับ โอเค เป็นแนวอัปเกรดหรือเปล่านะอันนี้เดาเอานะเพราะมันเหมือนจะให้เก็บดาวเมื่อกี้มีดาวอยู่ฝั่งขวานะ เดาเอานะอันนี้เดาเอานะ โอเค ได้กล่องของขวัญมาจากไหนอะ อ๋อไม้ ถ้าจ่ายมันก็จะขยายของขวัญแล้วก็รีสปิน ปุ๊บถ้าจ่ายปุ๊บมันก็จะขยายมันก็จะไปคืนตัวนี้ปะเอาไม่ใช่ว่ะมันรีแค่ทีเดียวว่ะ โอเคนี่บวก1รอบ อันนี้วาย มันจะรีแค่ครั้งเดียวไอ้ยายแก ก็ได้ลุ้นอยู่นะ อุ้ยข้างล่างครับ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ตัวนี้ตัวเพลงไอตัวนี้ตัวเพลงนี่ เอาแล้ว เอาแล้ว เออ อะอะ อะ เออ ทำไมแค่เนี้ย อะไรอะ อะไรวะดอกเมื่อกี้ล่องงเลยอะไรวะน่ะ ตัวแพงสุดไม่ใช่หรอหรือว่ามันจ่ายถูกวะหรือว่ามันต้องเน้นให้แบบจำนวนละเยอะๆวะ โอ้โห โอ้มันก็จะกินแค่ตรงนี้ เรียบร้อยก็มีแค่นั้นแหละ โอ้โห ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดี ก็ยังดีที่ไม่เจ็บเยอะนะเราซื้อ1,200เดี๋ยวนะก็ได้มาตีไป1,000ขาดทุน200ไป เฮ้ยทำไมรอบนี้ได้ มันได้8ไม่ใช่หรอ มันรอบนี้ได้6วะ คือมันติดกันน่ะ5ตัวขึ้นไปจ่ายใช่ไหม โอ้ โอ้ เอาฝั่งขวาด้วยโอเคมันก็จะแค่ตรงนี้ เอา16 บาทโอ้โห ถ้าได้วายมาเพิ่ม ถ้าได้วายมาเพิ่มถ้าได้วายมาเพิ่มอ๋อมันต้องหวังอย่างนี้ โอ้โหแล้วเป็นตัวถูกอ่ะ โอเคเห็นภาพละเห็นภาพละผมเห็นภาพละว่ามันจะแตกยังไง อ๋ออันนี้3แสดงว่ารอบนั้นมันได้6ไงมันได้แบบมันได้ดาวเพิ่มมาอีก3มันก็เลยได้เยอะไงรอบหมุนอะ รอบนี้ได้5โอเคอะ โอเค วายมาเพิ่มลูก ไม่มาก็เรียบร้อยดิ วายมาหน่อยว่ะขอร้องว่ะ เออ วายมาเพิ่มวายมาเพิ่ม ได้เราหมุนอุ้ยอันนี้ตัวคูณเหรอ โอ้โหวายโคตรเยอะแม่งไม่ได้ใช้แล้ว ซื้อ1,200ได้160อันนี้6หมุนป่ะ ใช่ป่ะเพราะว่า3ตัวไม่ได้5โอเค6โอ้ เออจ่ายไปก่อน ไม่จ่ายด้วยดูดิเออวายมาสวย เอาวายมาเพิ่มเอาวายมาเพิ่ม โอ้โหเป็นในเขียว102 บาท เอาวายมาเพิ่มมันมีตรงกลางมันมีตัวเชื่อม โอ้โห แม่งเอ้ย ไม้สุดท้าย อ่ะ อันนี้ได้5 ตัว 7โอเคไว้ได้ใช้อยู่ ทำไมวายมันไม่เพิ่มมาเพิ่มวะไม่เข้าใจวะ คือกะจะไม่มีกำไรสักไม้เลยว่างั้นเถอะ กำไรสักไม้ ตอนนี้ได้ทั้งคู่ได้ทั้งหมุนได้ทั้งคูณ อ๋อต้นคิดว่าจะมีสี อ๋อตัวคูณเอามาคูณตรงๆเลยได้เท่าไหร่แล้วจะเอาคูณเลย แล้วมันก็ <laughs> ข้างล่างวาย3 ตัวมันต่อกัน แล้วมันเป็นตัวถูกอ่ะ วันนี้ใช่ไหมเนี่ย เอาใจอยู่นี่ว่าเอาใจอยู่นี่ ไหลหมุนสุดท้ายแล้วขอไหลไหลขอไหลไหล โอ้เป็นในเขียวอะ ถ้ามันเชื่อมกันน่าจะจ่ายแพงกว่านี้ โอ้160 บาท น้ำตาจะไหลว่ะ ใช่ไหม แม่งเจ๊งทุกเปิดจริงๆนะนี่สุดท้ายแล้ว อันนี้เป็นตัวคูณ เอ้า สีฟ้าตัวคูณไม่ใช่เหรอ โอเคสีฟ้าหมุนสีแดงคูณโอเค นี่ตัวคูณเนี่ยสีแดงโอเคแล้วจ่าย ต่อได้ไหมเนี่ยวายมาหน่อยคือว่า วายมันอยู่ข้างบนเมื่อกี้ อันนี้เยอะอยู่นะมันตรงนี้ตรงนี้ แล้ววายไอ้ตรงสีเขียวตรงนี้ด้วยใช่ปะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยเป็นแกะนั่นแหละสวยตรงนี้ด้วยอ๋อตรงนี้ด้วยนี่โอเคอู้ เอาละดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้วายมาเพิ่มได้ไหม โอ้โหยายแก ดอกนี้ใช่ไหมกำไรที่เราถามหา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เออกินน้ำดูเลย โอเค1,500โอ้โหไม้แรกที่เรามีกำไรป่ะ จะเรียกว่ากำไรได้ไหมกำไร500แต่ตอนกินกินเต็ม โอ้โห เอาแล้วตอนนี้คูณ3อย่าได้ไหลอย่าได้ไหล โอ้โหมันไม่มาเพิ่มแล้วมันเป็นตัวถูก คูณ350ไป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  โอ้โหกำไร800กำไร800โอเค ไม้สุดท้ายครับ ได้เสียเลิกโอเคไปตามนี้ โอเคได้7หมุน ตัวคูณ ตีนี้มาบวกเพิ่มโอเคสวยครับ ไม่มัน ไม่อยากจะด่าแต่ เห็นภาพนะเห็นภาพแล้วเรารู้ว่ามันจะแตกยังไงนะแต่มันแบบ มันไม่เป็นหนังที่ภาพ อ๋อไม่ต้องวายมาก็ได้แต่ขอแค่มันจ่ายอย่างนี้ปะ ขอแค่มันจ่าย หรือว่ามัน เรียงต่อกันนะ ตรงนี้ก็จ่ายเนี่ย ปุ๊บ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  โบ๊ะโอ้โห มันคูณเยอะหรือเปล่ามันเลยไหมมันเลยให้แค่นี้ 1,000ตรงนี้320 360นี่ว่ะคูณยังไงวะ เนี่ยอีก2หมุนเนี่ยที่เหลือกำไรแล้วเนี่ย200 เฮ้ยกำไร1,000เดี๋ยวนะ ตัวคูณเราเยอะไง เอ้า วายตั้งบานไม่ได้ใช้อะไรวะนะ ไปออินครับเทหน้าตัก6หมุน คือขอแค่มันจ่ายต่อแล้วมันก็จะกลายเป็นกล่องของขวัญ ตรงนี้เป็นกล่องของขวัญ ขอให้มันจ่ายต่อ โอ้โห อยากรู้ว่าใช่ป่าวะแสดงว่ามันจะอาจจะไม่ใช่วายนะ ซื้อ 3,000 จ่าย300เลยปะล่ะ จ่ายต่อหน่อยจ่ายต่อหน่อย โอเคไอ้เขียวจ่ายต่อ ตัวนึงก็จะกลายเป็นวายเลยเพราะมันอยู่ตรงกลาง ทำไมมันไม่เป็นไอ้เขียวล่ะ คูณ3ผลสุดท้าย โอเคจ่ายอยู่ เป็นไอ้เขียว 5 6 เกือบ300เอ้ยขาดทุน1,000โอเคอันนี้น่าจะแตกแล้วแหละ แม่งได้3ได้5หมุน ดอกแรกว่าวไปแล้วโอเคนึกว่าจะว่าว2ดอกติด โอ้ซันตาคลอสแต่ไม่มีตัวคูณ โอ้โหถ้ามีตัวคูณนะ ไอ้เขียวจ้าย ผมไม่หนักคออ่ะ กินให้หมดซะ หรือว่าเราควรหมุนเองอะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้โหเอาทุกบาทจริงๆโอเค เอาคลิปนี้ไม่แค่นี้นะครับขอไม่ไปต่อไม่มาเล่นแล้วหรือว่าอาจจะมาซ้ำนะ มันสนุกอยู่นะเอาจริงๆอะแต่แค่แบบมันทุเรศเกินนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ